อย่าง อยู่ดีๆตกกระไดเงี้ย ไม่ต้องมีรถไม่ต้องมีอะไรมาเลย หกล้มอย่างเงี้ยค่ะ คิดดูกันแล้วกัน ไม่มีใครสามารถจะทำอะไรได้ นอกจากกรรม ทำได้ทุกอย่าง จะทำได้แค่ไหนมากน้อยยังไงก็แล้วแต่กรรมที่ได้ทำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่ากรรมเป็นเหตุและผลของกรรมล่ะ ถ้าเราไม่รู้เราก็นึกเดาเองใช่ไหมคะ แต่กรรมคือจิตและเจตสิกซึ่งเป็นสภาพรู้ ก็ต้องทำให้ผลคือได้รู้สิ่งซึ่งเป็นผลของกรรม คือเห็น เกิดมาแล้วบางคนตาบอด ตั้งแต่เกิด เพราะได้กระทำกรรมที่จงใจไม่ให้มีตา ยิงตานกบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ควักตาปลาบ้าง อะไรก็แล้วแต่นะคะ ขณะนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นปัจจัยทำให้ผลคือ อยากให้ไม่มีตาก็นั่นแหละ ผลก็คือว่าเกิดมาไม่มีตา เพราะฉะนั้นใครทำกรรมให้คนอื่นไม่ได้เลย อย่าคิดว่าเขาฆ่าเรานะคะ เขาทำอะไรไม่ได้ กรรมต่างหาก ที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เขาไม่ตั้งใจยิงเราอ่ะ เขาตั้งใจยิงคนอื่นอ่ะ ทำไมเราตายหรือว่าเกิดแผลขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็เพราะกรรม แต่คนที่เขาตั้งใจจะฆ่าไม่มีกรรมมาถูกเรา ก็ได้ทุกอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจธรรมะนะคะ อยู่ในโลกคนเดียว อยู่ในโลกคนเดียว ถ้าไม่มีธาตุรู้เกิดขึ้นจะมีไหม ความรู้ใดๆว่ามีคนอยู่ที่นั่นที่นี่ เพราะฉะนั้นมีเพราะจิตเกิดขึ้น ทีละหนึ่งขณะ และยิ่งกว่านั้นนะคะ อยู่ในโลกคนเดียว ถ้าเข้าใจมากกว่านั้น คนก็ไม่มี มีแต่ธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นเป็นไป เพราะฉะนั้นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ พิสูจน์ได้เมื่อเข้าใจขึ้นตามลำดับขั้น
กราบท่านอาจารย์ค่ะในในขอถามประเด็นนี้นิดเดียวมีมีคนย้อนถามเรื่องเรื่องที่อาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่ว่าเป็นเป็นเรื่องของของกรรม อย่างเช่นเรื่องรถกรณีรถมอเตอร์ไซค์กับรถบรรทุกอะไรนะคะนี่หน่วยทำทางด้าน road safety ทางด้านอุบัติเหตุเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ต้องไปทำแล้วสิหมายถึงไม่ต้องไปทำงานคิดมาตรการคิดนโยบายอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นเรื่องของกรรมแล้วอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด ทีนี้หน่วยถามเรื่องในเรื่องคือทางทางโลกเนี่ยจะต้อง
ยังนี่ต้องรู้ว่ากรรมจะเกิดได้ให้ผลได้ก็ต้องมีเหตุ เห็นไหมฮะ เราไม่ใช่แหมฟังคำเดียวแล้วก็ไปคิดเอาเองมากมาย ใครก็ตามฟังธรรมะแล้วคิดเองผิดเลยทันที เพราะเขาไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุกราบขอบคุณ
ทรงแสดงว่าแต่ละกรรมจะให้ผลได้นะ ขึ้นอยู่กับอะไร กาลสมบัติหรือกาลวิบัติ ขึ้นอยู่กับอีกตั้งหลายอย่าง อุปธิส่วนต่างๆของร่างกาย วิบัติ นะคะ หรือว่าสมบัติสวยเหลือเกินจะได้เป็นนางงามอยู่ละ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตาเหล่หน้าเละ แล้วไงอ่ะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยต้องมีสาเหตุอื่นประกอบกัน แม้แต่กรรมที่จะให้ผล แต่ละหนึ่งกรรม และใครจะรู้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะรู้กรรมในอดีตว่าเราได้ทำกรรมอะไรมาแล้วในชาติไหนอย่างไร แต่ชีวิตของพระโพธิสัตว์เนี่ยแสดงชัดเจน
ค่ะ
เป็นคนโรคเรื้อน เป็นขอทาน
ค่ะ
ก็มีใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เป็นพระมหากษัตริย์
ท่านเป็น
ก็มีเป็นอะไรอะไร
อืม
เป็นฤาษีก็มีทุกอย่าง แล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือนับไม่ได้เลยในสังสารวัฏว่าเป็นอะไรมาบ้าง แต่ว่านะคะ กรรมก็สามารถที่จะให้ผลได้ในชาติไหนก็ไม่มีใครรู้ เพราะอะไรคะ เกิดมาแล้วต้องเห็นน่ะ ต้องได้ยิน นี่แหละผลของกรรมละ ต้องได้กลิ่น ต้องลิ้มรส ต้องรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ห้าทาง ตา หู จมูก ลิ้น กาย มีไว้ทำไม เพื่อรับผลของกรรม เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมีตาเพื่อที่จะเห็น ทุกคนอยากเห็นสิ่งที่น่าพอใจ แต่บางครั้งก็เห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ แล้วแต่กรรม เสียงอย่างนี้ค่ะ เสียงที่น่าพอใจก็มี ไม่น่าพอใจก็มี เขาตั้งใจจะว่าคนอื่น เราได้ยินน่ะ ใช่ไหมคะ คนอื่นปิดกระจกรถขับไปเขาไม่ได้ยินเลย และอะไรนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้ทราบว่า กรรมให้ผลโดยการเกิดแล้วก็จะต้องมีเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย เท่านั้นเป็นผลของกรรม เท่านั้นคือ
ค่ะ
เห็นเป็นผลของกรรม เห็นแล้วคิดอะไร ไม่ใช่ผลของกรรมละ
อืม
กุศลอกุศลใดๆที่สะสมมาแม้แต่ความเข้าใจธรรมะ กับคนที่ไม่เคยฟังธรรมะเลย เห็นด้วยกัน
อืม
คิดต่างกัน
กราบขอบพระคุณอาจารย์มาก
ตามการสะสมเพราะฉะนั้นจิตนี่ค่ะ สะสม กิเลส กรรม วิบาก
ครับกราบท่านอาจารย์ครับก็คือว่า เอ่อร่วมสนทนากับพี่ตีที่ว่าถามที่ว่าประเด็นเรื่องการรู้แจ้งนะครับเพราะว่า
ค่ะ แข็ง อ่ะ ทุกคนกระทบแข็ง ปรากฏดีหรือเปล่า ไม่มีทางเลย เพราะแข็งยังเป็นโต๊ะ แล้วจะปรากฏดีได้ยังไงว่าไม่ใช่อะไรเลยทั้งสิ้น แต่เป็นธาตุซึ่งใครก็เปลี่ยนไม่ได้ จะไม่ให้แข็งเกิดก็ไม่ได้ เกิดแล้วไม่ให้แข็งก็ไม่ได้ ทุกอย่างเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งซึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร จะหยุดไม่ให้รู้ก็ไม่ได้ ไม่ให้คิดก็ไม่ได้ จนกว่าทั้งหมดในชีวิตเนี่ยเป็นธรรมะเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็มีความเข้าใจระดับที่มั่นคงนะคะ เป็นสัจจญาณ คือไม่ต้องไปไหน แต่รู้ได้เลยว่าความเข้าใจขั้นนี้สามารถที่จะอารักขาไม่ให้ไปในทางที่ผิด คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเนี่ยเป็นคำที่ คนไทยคิดว่ายากเพราะเป็นภาษาบาลีนะแต่ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็ไม่ยากเลยอย่างเราเนี่ยคุ้นเคยกับสิ่งที่มีตั้งแต่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกาย แสวงหา ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวด้วยว่าทุกขณะเนี่ยแสวงหาทั้งนั้นเลย เพื่อความรู้สึกที่พอใจเป็นสุขนะฮะ ทั้งๆที่ไม่รู้ความจริงว่าไม่มี เพราะว่าก่อนจะเกิดมีไม่มี ก่อนเห็นไม่มีเห็น ก่อนได้ยินไม่มีได้ยิน แต่เมื่อเกิดเห็นแสดงว่าเห็นเกิดเห็นเท่านั้นเองค่ะ คำว่าเท่านั้นเองคิดดูว่าเร็วขนาดไหนเพราะขณะนี้เราเห็นเป็นคนเห็นเป็นอะไรมากมายตั้งเยอะแยะไป เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจจริงๆนะคะว่าแต่ละหนึ่งเนี่ย ก็คือไม่มีใครยับยั้งได้ว่า ให้เห็นเกิดแล้วดับไป เร็วสุดที่จะประมาณได้จนปรากฏเป็นสันฐานรูปร่างเป็นนิมิตให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร ให้รู้ว่าเหมือนกับว่าสิ่งนั้นมีที่เที่ยงไม่ได้ดับไปเลยนี่ก็เริ่มพลาดเริ่มผิดเพราะความไม่รู้ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นความไม่รู้เนี่ยมีมานานมากกว่าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ว่า ขณะนี้สภาพธรรมะเนี่ยเกิดดับแต่ไม่รู้ และความไม่รู้มีจริงๆนะคะ ใช้ชื่อว่าอวิชชา ไม่รู้ก็ต้องมีความคำต่อไปว่าไม่รู้อะไร ไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ว่าสิ่งเนี่ยเกิดถึงได้มีได้แค่นี้ค่ะถ้าปัญญาระดับนั้นก็คลายการที่จะคิดว่าเป็นเราเห็น เพราะใครก็ทำให้เห็นเกิดไม่ได้ แต่มีปัจจัยเห็นก็เกิดขึ้นและเห็นก็ดับไป แล้วก็คิดต่อ ปิดสนิทเลยไม่ให้รู้ว่าเห็นขณะนี้ดับ เร็วมากสุดที่จะประมาณได้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริง จนถึงกับแสดงเห็นหนึ่งขณะ ว่าไม่ใช่เห็นขณะต่อไปซึ่งมีจิตเกิดขั้นมากมายหลายขณะกว่าจะเห็นอีกขณะแต่ของเราเห็นเป็นคนตั้งกี่คนทันที นิมิตมาหมดเลย คิ้วตาจมูกสิ่งต่างๆพร้อมต่างกันหลากหลาย แต่น่าแปลกนะว่าอวิชชาเนี่ยมหาศาล ขณะแค่หลับตาไม่มีอะไรที่เคยเข้าใจว่ามี คนที่กี่คนเดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแค่หลับตา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยต้องไม่ใช่คน ต้องไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะหลับตาแล้วไม่มี แต่ลืมตาแล้วมีได้ยังไง ก็มีสิ่งที่สามารถกระทบตาได้เท่านั้นเองแต่เร็วจนกระทั่งทีละหนึ่งเนี่ยปรากฏออกมาเป็นรูปร่างสันฐาน เหมือนเราดูหนังนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยทีละหนึ่งภาพ เร็วเท่าไหร่ ไม่ปรากฏการเกิดดับเลย ฉันใดจิตเจตสิกรูปก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับกราบท่านอาจารย์ครับ เวลาสภาพธรรมะปรากฏนะครับท่านอาจารย์สภาพธรรมะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเนี่ย เวลาปรากฏเนี่ยอย่างเช่นเห็นเนี่ย เห็นครั้งหนึ่งเนี่ย รูปธรรมกับนามธรรมที่ปรากฏกับการเห็นเนี่ยที่แสดงลักษณะของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เราเนี่ยครับท่านอาจารย์ รูปธรรมกับนามธรรมที่ปรากฏ ในการเห็นครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย แทบจะ เหมือนกับเกิดพร้อมกัน หมายความว่า อย่างเวลาหลับตาปุ๊บพอลืมตาปุ๊บเห็นหมดทุกอย่าง สีสันวัณณะเห็นหมดทุกอย่างปรากฏกับสภาพรู้ที่เห็น ในสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้แต่ว่าในสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้กับสภาพที่รู้ในสิ่งที่ปรากฏเนี่ยไม่ใช่อย่างเดียวกัน แต่สภาพธรรมะเวลาปรากฏเนี่ยเหมือนพร้อมกันทั้งรูปธรรมและนามธรรม เพราะฉะนั้นปัญญาที่จะเห็นความต่าง ว่ารูปธรรมกับนามธรรมไม่ใช่อย่างเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญญา ก็โดยความเป็นอนัตตาที่ว่าปัญญาจะรู้รูปธรรมหรือจะรู้นามธรรม ก็เป็นเรื่องของปัญญา
อนัตตา ทีละอย่าง ท่านอุปมาว่าเหมือนผ่าลูกตาลแฝด
เหมือนผ่าลูกตา
ค่ะเพราะเหตุว่าทันทีที่เห็นมีสิ่งที่ปรากฏกับเห็นเนี่ยคิดดู และที่จะรู้ว่าไม่ใช่เรา และสิ่งที่ปรากฏให้เห็นเป็นอย่างหนึ่ง ส่วนธาตุรู้หรือสภาพรู้เนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ที่คุณพัฒน์พูดถึงเนี่ยเป็นปัญญาขั้นวิปัสสนาญาณะขั้นที่หนึ่งหรือเปล่าคะท่านอาจารย์ ต้องเป็นนามารูปปริเฉทญาณะคือเป็นรูปก็เป็นรูปขณะนั้นนามก็เป็นนามขณะนั้นไม่ใช่ปัญญาขั้น อ่า อย่างอื่น ถูกไหมคะ
แต่ที่ผมถามท่านอาจารย์ก็คือว่าไม่ใช่ที่จะไปเลือก ว่าที่จะไปรู้รูปหรือหรือจะไปรู้นามที่ปรากฏ ใช่ไหมครับท่านอาจารย์ก็คือว่าแล้วแต่ปัญญาว่าปัญญาสามารถที่จะระลึก
คือว่านะคะฟังธรรมะเนี่ยต้องมีความเข้าใจว่า ไม่ใช่เราภาษาบาลีก็ใช้คำว่าอนัตตา ธรรมะหนึ่งก็เป็นธรรมะหนึ่ง เห็นเป็นเห็นคิดเป็นคิดจำเป็นจำสีเป็นสีเสียงเป็นเสียงแต่ละหนึ่งจริงๆแต่ว่าความรวดเร็วของการเกิดดับเนี่ยทำให้ รวมกันหมด เป็นโลกซึ่งเหมือนกับเที่ยงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะสามารถเข้าใจได้นะคะว่าหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยก็คือการฟัง แล้วก็มีความเข้าใจนะคะอย่างเราบอกว่าเห็นเนี่ยเป็นธาตุรู้เนี่ย มีใครบ้างไม่เคยได้ยิน มีใครบ้างตอบไม่ได้ แต่มีใครบ้างรู้ความเป็นธาตุรู้
รู้ความเป็นธาตุ
ทั้งๆที่กำลังเห็นเนี่ย ฟังเข้าใจหมดเลยเป็นธาตุรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้เห็น แต่ว่าความเป็นธาตุรู้ไม่ได้ปรากฏ เพียงแต่เริ่มเข้าใจว่าธาตุรู้นี่มีแน่ๆ แต่ธาตุรู้เป็นยังไง แค่หลับตาเนี่ย ไหนล่ะธาตุรู้ มีก็ไม่รู้ เป็นเรากำลังค้นหา หลับตาแล้วเนี่ย อะไรอะ มีอะไรอะ นั่นแหละคือตัวเรากำลังค้นหา แต่ไม่ได้รู้ในความเป็นธาตุรู้ซึ่งขณะนั้นมีแน่ๆ
ซึ่งก็ไม่ใช่รู้ง่ายๆที่จะรู้ความเป็นธาตุตรงนั้น
ต้องเป็นอีกระดับหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ปริยัติปฏิปัตติ
ฉะนั้น
ปฏิเวทะ
เพราะฉะนั้นขณะนี้ที่เรากำลังศึกษากันอยู่นี่ก็คือศึกษาเรื่องราวของสิ่งที่มีจริง ศึกษาเรื่องราวของของธรรมะ แล้วก็ค่อยๆเข้าใจไปตามลำดับ
ค่ะ และให้รู้เรื่องอนัตตา หวังอะไรก็ไม่ได้ แต่ห้ามหวังก็ไม่ได้ แต่ปัญญารู้ว่าหวังเป็นธรรมะ ไม่ใช่เรา ทั้งหมดต้องมาสู่ความเป็นธรรมะ ถ้าเป็นธรรมะแล้วก็เป็นเราไม่ได้ แต่สภาพธรรมะยังไม่เป็นธรรมะให้เห็นว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเรา
ที่อาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่ว่าหวังก็ไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่หวังก็ไม่ได้ มันหวังมันเกิดแล้ว
ก็
หวังมีจริงๆไหม
มีจริงค่ะทีนี้
เพราะฉะนั้นมั่นคงในความเป็นอนัตตา
ทีนี้เราฟังฟังแล้วเนี่ยก็อยากจะเข้าใจก็หวังว่าจะต้องเข้าใจเมื่อมาฟังบ่อยๆมากขึ้น
ค่ะ ก็หวังมีไหมล่ะ
มีค่ะ
ไม่ให้เกิดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าไม่ให้หวังเนี่ย
กราบท่านอาจารย์ครับ ก็เดี๋ยวพอจะเรียบเรียงคำถามใหม่ก็คือว่า <laughs> จิตต้องเกิดที่รูปในภูมิที่มีขันธ์ห้าใช่ไหมครับท่านอาจารย์ เพราะฉะนั้นขณะที่เห็นเนี่ยจิตเห็นเนี่ยต้องเกิดแล้วก็เห็นมหาภูตรูปก็คือเห็นสีที่มหาภูตรูป
ยังก่อนสิคะ
ฮะ
คุณพัฒน์พูดว่าจิตต้องเกิดที่รูป
ครับ
ในภูมิที่มีขันธ์ห้า
ครับ
จิตจะเกิดนอกรูปไม่ได้เลย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิตมี
ครับ
รูปอะไรเป็นที่เกิดของจิตอะไร นี่ค่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้
ก็จักขุประสาทรูป
เป็นที่เกิดของจิตอะไร
จิตเห็นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ตรงนี้นะคะ ไม่มีใครรู้เลยว่าจิตเห็นเนี่ยเกิดที่จักขุประสาทรูป
ครับ
แต่จากการฟังรู้ว่ารูปนี้นะคะ กระทบกับสิ่งที่ปรากฏ
ครับ
ทำให้เห็นตรงที่เกิดตรงนั้น แต่ไม่ใช่จักขุประสาทรูป
ครับ
แต่เป็นธาตุรู้ซึ่งอาศัยเกิดตรงนั้น เพราะฉะนั้นจิตเห็นเนี่ยไม่ได้ไปเกิดข้างหลัง ไม่ได้เกิดที่จมูกไม่ได้เกิดที่หู
ครับ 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 เพราะฉะนั้นก็ที่
ค่ะ หนึ่งรูปละ
ย้อน ครับผม
ซึ่งเป็นที่เกิดของจิตเห็น
ครับ เพราะฉะนั้นก็ในการเห็นเนี่ยจักขุประสาทรูปกระทบกับสิ่งที่สามารถจะกระทบได้
รู้ไหม จักขุประสาทรูปรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ แต่กระทบกันได้ นี่คือความต่างของรูป
ครับ
ซึ่งทั่วทั้งตัวเนี่ยนะคะ มีรูปที่หลากหลายมาก แต่ต่างกันที่เป็นปสาทะห้า ทางตาเนี่ยรูปพิเศษจริงๆธาตุแข็งกระทบอะไรไม่ได้ แต่มีรูปพิเศษ ซึ่งเกิดตรงนั้นที่กระทบได้ แต่รูปนั้นก็ไม่ได้รู้ว่ากระทบ
ครับ
รูปไม่รู้อะไรเลย
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการกระทบเกิดขึ้นเนี่ย ก็สามารถสิ่งที่สามารถจะกระทบก็เป็นอารมณ์ที่จะทำ
ถ้าจิตไม่เกิดก็ไม่เป็นอารมณ์
ฮะ เพราะฉะนั้นที่เมื่อกี้คุยกันก็คือว่า มหาภูตรูปมีสีกลิ่นรสโอชะรวมอยู่โอชา
โอชาค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เห็นได้ก็คือสี
ที่มหาภูตรูปแต่ตัวมหาภูตรูปกระทบกับจักขุประสาทะไม่ได้
ที่ ที่มหาภูตรูป ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ทางตาโอเคเข้าใจทางหูโสตประสาทรูปกระทบกับเสียง แต่ถามว่ากระทบตรงไหนก็กระทบที่โสตประสาทรูปถูกไหมครับ
เฉพาะตรงนั้นด้วย
เฉพาะตรงนั้น
ซึ่งเป็นรูปที่สามารถกระทบได้
ฮะ
รูปอื่นไม่สามารถกระทบเสียงได้เลย แต่มีรูปหนึ่ง ตรงนั้นที่สามารถกระทบเสียงได้ จึงชื่อว่าปสาทรูป
ครับ
รูปพิเศษที่ใสที่สามารถกระทบรูปอื่นได้ เหมือนกระจกเงาเนี่ยค่ะ กำแพงกระทบรูปไม่ได้ แต่กระจกเงากระทบได้
แต่เสียงเนี่ยไม่มีสภาพที่จะให้เห็นเหมือนสีที่ปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากระทบเนี่ยมันจะไม่เหมือนทางตาที่ว่าเรามองเห็นเนี่ยเราเห็นสีสันวัณณะที่ปรากฏ แต่ว่าทางเสียงเนี่ยแค่เพียงกระทบ
เสียงที่ปรากฏ
เสียงที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม สีกลิ่นรสโอชะ
โอชาที่คำที่ถูกค่ะ
โอชา ครับโอชา เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงไม่มีใน แต่มันเสียงคือเป็นสัทธรูป แต่ว่าเสียงเนี่ยมันไม่ได้มีในมหาภูตรูปหรือว่าสีกลิ่นรสโอชะนะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รูปทั้งหมดมีเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
อย่างน้อยที่สุดเกิดรวมกันกี่รูปแยกไม่ได้
แปดรูป
แปดรูป เพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงเพิ่มในกลาปนั้นอีกหนึ่งเป็นเก้ารูป
อ๋อเข้าใจครับ โอเคครับถ้าอย่างนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละกลาปเนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ โอเคครับงั้นเข้าใจครับ
รูปที่เกิดจากกรรมต้องมีชีวิตตินริยรูปเกิดร่วมด้วยทุกกลาปะแสดงความเป็นสิ่งที่มีชีวิต อย่างจักขุปสาทะเนี่ยนะฮะ กลุ่มนั้นมีสิบรูปธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมสีกลิ่นรสโอชาแปดนี่แยกกันไม่ได้เลยอวินิพโภครูปถ้าจะจำภาษาบาลีนะฮะ แล้วก็ขณะนั้นต้องมีชีวิตตินริยรูปอยู่ที่จักขุปสาทรูปด้วย ทำให้ตาเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่มีชีวิต รูปปั้นตาเหมือนเปียบแต่ไม่ใช่ตา เพราะไม่มีจักขุปสาทรูป ถึงจะดูยังไงยังไงยังไงก็ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิต
กราบท่านอาจารย์ได้นิดนึงครับอย่างและอย่างพูดถึงเรื่องเรื่องรูปเนี่ยครับ อย่างพวกกระเทยเนี่ย เขาจะไม่มีอิตถีภาวรูปไม่มีปุริสภาวรูป คือเขาไม่มีรูปเกิดขึ้นด้วยเลย
บางทีมีสองรูป
บางทีมีสองรูป
หรืออะไรก็แล้วแต่คือเราเราไม่พูดพูดถึงสิ่งซึ่งมันไม่น่าสนใจอ่ะ
ไม่สักโอเค
ฮะ
เพราะยังไงก็รู้ไม่ได้อยู่ดี
ถึงแสดงไว้ใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องเป็นประโยชน์อะไรเพียงแต่เรารู้ว่ามีรูปอย่างนั้นเท่านั้นเองค่ะ
ครับก็สมควรแก่เวลาวันนี้ก็ขอกราบอนุโมทนาท่านอาจารย์สุจินต์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็